เมื่อพูดถึงคาปิบาร่าแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะนึกถึงภาพจำของเจ้าหนูยักษ์สุด friendly ที่เป็นมิตรกับสัตว์แทบทุกตัวเลยใช่ไหมล่ะครับ ส่วนอีกหนึ่งภาพที่น่าจดจำของมันก็คงจะเป็นพฤติกรรมการชอบแช่น้ำของมันที่ไม่ว่าใครเห็นก็คงอดที่จะเอ็นดูมันไม่ได้เลยล่ะ แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมคาปิบาร่าถึงได้ชอบแช่น้ำขนาดนั้น ตัวผมเองก็สงสัยเหมือนกันครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดู แล้วก็ได้พบว่าพฤติกรรมการชอบแช่น้ำของคาปิบาร่าเนี่ย มีมาตั้งแต่ช่วงที่มันอาศัยอยู่ในธรรมชาติก่อนจะมาอยู่ในสวนสัตว์หรือเป็นสัตว์เลี้ยงซะอีกนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาบ่งบอกว่าคาปิบาร่าตามธรรมชาติแล้วจะอาศัยอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำและอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนเหตุผลที่พวกมันต้องแช่น้ำเนี่ยก็เพื่อที่จะพรางตัวเองจากสายตาของเหล่านักล่า ปรับอุณหภูมิในร่างกาย และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของพวกมัน จากเว็บไซต์ที่ผมได้รับข้อมูลมานั้นยังมีวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่า คาปิบาร่านั้นไม่ได้ชอบแช่น้ำเท่านั้น แต่พวกมันสามารถว่ายน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และจะมีข้อมูลอีกว่า หากมันต้องการหลบจากนักล่าแล้วเนี่ย มันก็สามารถดำอยู่ใต้น้ำได้ถึง ห้าถึงสิบ นาทีเลย สำหรับข้อสงสัยสุดท้ายของวันนี้ ก็คงจะเป็นคำถามที่ว่า แล้วสรุปพวกมันมีความสุขกับการแช่น้ำจริงไหม หรือทำไปเพื่อจุดประสงค์ที่กล่าวมาข้างต้นเฉยๆ แน่นอนว่าคำถามนี้ก็มีคำตอบครับ จากข้อมูลที่ผมได้มา มีผู้เลี้ยงคาปิบาร่าบอกเอาไว้ว่า คาปิบาร่านั้นจะมีอาการจิตตกคล้ายกับการเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย ถ้าหากคุณไม่มีสระน้ำให้มัน เพราะสำหรับคาปิบาร่าแล้วสระน้ำนั้นไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับซ่อนตัวจากนักล่า หรือเป็นอ่างน้ำเพื่ออาบน้ำปรับอุณหภูมิ แต่เป็นเสมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตของพวกมันเลยทีเดียว เท่านี้ก็น่าจะคลายข้อสงสัยกันได้แล้วนะครับว่าคาปิบาร่ารักการแช่น้ำแค่ไหน สำหรับเรื่องของคาปิบาร่าในวันนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ หากทุกท่านสนใจเรื่องพฤติกรรมต่างๆของสัตว์โลก ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย